เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Minecraft 1.7.2 เอาชีวิตรอดนะครับผม ก็นี่จะเป็น part ที่ 2 แล้วที่เราทำนะครับ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยที่เราเผลอไปประเมินพลังของ Zombie ต่ำไปนะครับ
กูเอามึงก่อนเลย มึงยืนรอกูนานละเฮ้ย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 ไอ้เชี่ย
เราก็เลยตายซะเลยนะครับทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยโดยวันนี้นะครับผมมีแผนว่าผมจะไปสำรวจพีระมิดข้างๆฝั่งนู้นนะครับ พอดีว่าผมเดินไปสำรวจนิดนึงแล้วเนี่ย ผมเห็นว่ามันมีพีระมิดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันดับแรกนะครับผมว่าเราต้องไปหาอาหารก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่จะหิวหนักเลยนะครับ มาให้กินซะดีๆหมูน้อย มีไก่ แบบนี้ก็จัดการไปก่อน เอาเจออีกตัว ปึ๊บ สวย ได้แล้ว ของกิน เฮ้ยทุกคนมันจะมืดแล้วว่ะ ตายละ <laughs> ไม่เอามืดได้ไหมเนี่ย คือมืดทีไรเนี่ยผมไม่รอดสักครั้งเลย กลับบ้านให้ได้ก่อน เอ้า เจอไก่อีกตัว เดี๋ยวฟาร์มไก่นะครับ หรือว่าฟาร์มสัตว์ต่างๆเนี่ยเราจะมาทำที่หลังกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเรายังค่อนข้างกระจอก เผาอาหารก่อนเลย อ่ะ ปึ๊บ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรอให้มันเช้าก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยออกสำรวจกันนะ เพราะว่าถ้าไปตอนกลางคืนเนี่ยผมว่าเราไม่น่ารอดแน่นอนทุกคน เอาเป็นว่าเราตัดไปเจอกันอีกทีก็ตอนเช้าเลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีทุกคนตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราเตรียมของอะไรไปสำรวจบ้างนะครับ ก็จะมี ดาบไม้โง่ๆอันนึงนะครับ แล้วก็ pickaxe หินนะครับรวมขวานนะครับ แล้วก็พลั่วนะครับ แล้วก็มีดินนิดหน่อยนะครับ เรียกได้ว่าขนของไปเนี่ยพร้อมตายสุดๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเลย แล้วก็อาหารเนี่ยมีแค่ <laughs> ชิ้นเดียวเองนะ เนื้อหมูย่าง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแถวบ้านเราก็ค่อนข้างมีผีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกเวลาที่จะไปนะ จะรอให้แดดมันเผาผีไปสักประมาณนึงก่อนนะครับ ผมว่าได้เวลาออกไปสำรวจละนะครับ โอเคเราไปกันเลย let's go ข้างมีผีนะ แล้วก็มี creeper ด้วยเมื่อกี้ผมเห็น โอ้ย ใครเอาไก่ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็อยู่ข้างบ้านแล้วนี่แหละ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าไปสำรวจกันเลยดีกว่าทุกคน เพราะว่าในนี้เนี่ยน่าจะมีของเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีกับดักตรงนี้นะ <laughs> ใครขุดลงไปนี่บอกเลยครับ แตกแน่นอน ปึ๊บ นี่โอเค ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเราเผลอลงกับดักเนี่ย เราจะไม่เหลืออะไรกับบ้านนะครับอุ้ย มีฐานด้วย เริ่มมืดละ ปักไฟก่อนนะ โอ้ สว่างเลย โอ้ โอเค เดี๋ยวขุดออกนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้มีระเบิด เราก็จะขุดทีนทีกลับบ้านเลย โอ้โห ผี แถวนี้เนี่ยน่าจะมีถ้ำเลยครับ เพราะว่า โอ้โห โอเค ยังไม่ทันได้พูดจบเลยเสียงมาเลย มีเสียง Zombie กับ skeleton เต็มเลยนะครับ แถวนี้ โอ้ย นี่ไงเพชร โอ้โห มีอานด้วย กล่องนี้มีอะไรมีหนังสือล่าเวทมนต์ครับ เพิ่มพลัง4แล้วก็ความคม3แล้วก็มีอานอีก แท่งทองแล้วก็กระดูกแล้วก็อานอีกแล้ว โอ้โห อานมีเต็มเลยอะ อานอีกแล้ว โอ้โห รวยเลยทีนี้ ขี่ม้าแบบไม่จำกัด เอากล่องไว้เลยแล้วกัน ไหนๆก็มาละ <laughs> ประหยัดจัดเลย ฮึบ กล่องสุดท้ายโอเคเรียบร้อย เราขึ้นข้างบนก่อนนะครับ ใช้ทรายดีกว่า โอเคนะครับเราก็สำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือให้เราละนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะเรายังไม่ได้เก็บอันนี้ไง ไม่เหลืออะไรล่ะเราต้องเอาขนแกะด้วยแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าขนแกะสีในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันทำเตียงได้หรือเปล่านะคิดว่าน่าจะทำได้นะ โอเค กลับบ้านเลยดีกว่า บ้านแสนสุขของเราเอ้ยเดี๋ยวผมเอากระบองเพชรไปด้วยดีกว่าทุกคน โอเค ไปกลับบ้านครับโอเคเราถึงบ้านแล้วนะครับผมเราเริ่มจัดของก่อนเลยดีกว่านะครับเราได้อะไรมาบ้างนะ ทำเตียงก่อนเลยนะครับตอนนี้เรา <laughs> ไม่ได้นอนหลายวันแล้วอดอยากมากโอเคได้เตียงแล้วแต่นอนได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> เอาอานใส่กล่องกันนะ ตอนนี้มีอานเต็มเลย แล้วกระดูกโหกระดูกได้มาเพียบแบบแล้วก็เพชรกับทองนี้ต้องเก็บให้ดีเลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งกล่อง แล้วก็ตรงนี้หนึ่งกล่องเปิดได้ไหมเนี่ย โอเคเปิดได้ปกติ สวยงามเลยแล้วก็วางตรงนี้หนึ่งกล่องนะโอเค โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการแยกของที่เราได้มาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะไปทำฟาร์มด้านข้างบ้านนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวกระบองเพชรที่ผมได้มานะครับผมก็จะวางไว้แถวนี้แหละ เอาไว้แบบว่ากันผีได้นะครับเผื่อผีมันมาเดินชนอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นเราที่เดินชนมากกว่าหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะต้องไปหาข้าวมาเติมให้มันครบแถบตรงนี้นะครับตอนนี้เรามีแค่ไม่กี่ต้นเองวันนี้เราจะไปค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าช้าไปหลายครั้งละ โอ้โหเพิ่งได้เม็ดที่3ครับขุดตั้งนานเดี๋ยวจะเชื่อ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาประมาณ22เมล็ดแล้วนะครับแต่ว่ามันเริ่มจะค่ำแล้วนะครับตอนนี้เราก็ต้องรีบกลับบ้านไปนะครับเพื่อที่จะหาที่นอนก่อนเลยนะโอเคเราถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรา <laughs> เข้าบ้านก่อนเลยนะ เดี๋ยวผีมันจะเกิดนะครับปึ๊บถึงบ้านละนอนเลยดีกว่า <laughs> ทำไมหน้าสตีฟเรามันหลอนงี้วะ โอเคเช้าละ ได้เวลาปลูกข้าวทุกคนเวลานี้มาถึงแล้วคิดว่า22เมล็ดน่าจะพอนะ ปึ๊บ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  โหเหลือเลยทีนี้เราก็รอให้มันข้าวมันโตนะครับเฮ้ยใครวะน่ะมาทำอะไรเนี่ยฮะ มาทำอะไร พอดีว่าเมล็ดข้าวมันเหลืออยู่7อันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งนะครับแล้วก็ขยายตรงนี้เพิ่มนิดหน่อยแล้วกันนะครับ
โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็พรวนดินก่อนเลยแล้วก็ปลูกเลย
โอเคตอนนี้ก็มีฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องเอากระดูกที่เราได้มาเนี่ยมาปลุกเสกมันสักหน่อยนะครับ <laughs> ปลุกเสกให้มันโตไวๆไปครับเป็นผงกระดูก อู้โตไวอะ ปึ๊บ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  ใส่ให้มันโตให้หมดไป โอเคตอนนี้โตไปที่เรียบร้อยพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะเดี๋ยวเราเริ่มเก็บเกี่ยวกันเลยนะครับเก็บเกี่ยวครั้งแรกของเราผลผลิตแรก ปึ๊บโอ้โห สบายแล้วละทีนี้ไหนดูซิว่าเราได้ผลผลิตมาเท่าไหร่อู้26แล้วก็ได้เมล็ดมา51โอ้โหสบายแล้วทีนี้เราก็ขยายได้แบบรวดเร็วเลย ปลูกต่อนะครับ เอาไว้ขยายวันข้างหน้าแล้วกันนะครับตอนนี้เราเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน เราเก็บก่อนเลย เอาเป็นว่าเราไปลงเหมืองก่อนเนาะเผื่อเราจะได้ลงได้แร่อะไรมานะครับนี่ก็เก็บของที่คาดว่าไม่จำเป็นเอาไปเก็บไปก่อนนะโอ้ยลืมเก็บหนังสือเอนชานเลย โอเคตอนนี้เราพร้อมที่จะลงเหมืองละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับรู้สึกว่าแถวนี้ก็จะมีเหมืองตรงนี้หรือเปล่าแบบนี้ก็ขออนุญาตส่งเคราะห์นะครับ ฮึบตรงนี้มีทางเข้าโอ้โหออกมาต้อนรับเลย2ตัว ตายละ โอ้ย ยังไม่ตายตายยากนะเนี่ย กลมๆกลวงๆแล้วก็มีเหล็กด้วยตรงนี้ ขุดก่อนเลย ได้กี่ก้อน3ก้อนโหน้อยจังตรงนี้ไม่ถ่านนะขุดถ่านก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไปต่อทุกคน เอ้ย โอ้โหทำนี้ไปไกลอยู่เนี่ย ตรงนี้ไม่เหล็กตรงนี้ไม่เหล็ก ปักไฟก่อนโอ้โหมีทางไปต่อหลายทางนะครับข้างล่างก็ไปได้โอ้โหข้างล่างค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะ ตรงนี้ก็ไปได้เหรออ๋อออกมาทางเดียวกันนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเอาเหล็กก่อนแล้วกัน ได้กี่ก้อนเนี่ย2ก้อนมีเสียง Zombie เต็มเลยว่ะทุกคน โอ้ยตรงนี้มีเหล็กอีกแล้ว โอ้ใต้ฐานมีเหล็กด้วยนะครับ โหตรงนี้มี6ก้อนเลยเหรอ6 ถึง 8ก้อนนะครับตอนนี้ เยอะมากตรงนี้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ทรัพยากรมาประมาณนึงแล้วนะครับก็ได้เหล็กมาประมาณ15ก้อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปอันนี้ก่อนดีกว่าไปเผาเหล็กก่อนนะครับเผากันเลยดีกว่าได้มาแล้ว3ก้อนเราคราฟก่อนเลยไม้อยู่ไหนเอาไม้หมดแล้วโอเคนะครับผมระหว่างที่เรารอเหล็กมันเผาอยู่นะครับเราก็จะไปตัดไม้รอนะครับเพราะว่าตัวนี้เราไม่มีไม้เหลือแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมีขวานเหล็กใช้แล้วเรียบร้อย ปึ๊บโอ้สวย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดไม้ได้ไปประมาณ <laughs> 3-4 ต้นเนี่ยมันก็เริ่มมืดแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราพอก่อนแล้วกันนะครับ กลับมานอนนะครับ โอเค เช้าละ โอเคนะครับผมเอาเป็นว่า part นี้นะครับก็มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ part นี้นะครับเราก็ทำการสำรวจพีระมิดนะครับ แล้วก็ข้าวเพิ่มนะครับผม แล้วก็ตัดต้นไม้มีเตียงนะครับ มีกล่องเก็บของเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าพัฒนามานิดนึงนะครับผมสำหรับใน part นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากที่จะกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเป็นว่าเรามาเจอกันใหม่กับ Minecraft 1.7.2 part หน้านะครับ บ๊ายบาย
It hits me like a tidal wave. Every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave. Tidal wave.